ร้องไห้แค่สามวิความจริงใจมีไหมคะที่ตัวเองกลัวไม่สวยกูก็กลัวไม่สวยเหมือนกันอย่าทำ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัว และแล้วก็ปล่อยคลิปออกมาหนึ่งมารยาทตรงนั้นมีไหมและพี่บันดาลโทสะตรงที่ว่าคุณพูดกล่าวหาฉันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ให้บุญนะไม่ไปแจ้งความกับบอกแล้วคนเราเนรคุณอย่ามีอย่าเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองและเหยียบย่ำคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น คนเราทำอะไรอยู่ในใจตัวเองตัวเองรู้แต่ถ้าตัวเองจะหน้าด้านในการที่ตัวเองจะโกหกต่อสังคมโตโกหกต่อสื่อตัวเองทำเลยคุณจะเอาตรงไหนฉันไปแขวนตอนอ้าปากไม่สวยหรืออะไรกูก็รู้ตัวกูเองค่ะกูรับได้ติทำดีกูไม่ต้องตะโกนบอก
เรื่องราวยังคงคุกรุ่นไม่จบค่ะท่านผู้ชมสำหรับกรณีเดือดล่าสุดของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะกับคู่กรณีอย่างคุณหยกเจ้าของโรงงานพลาสติกนะคะที่ตะโกนด่าทอคำหยาบกลางงานเลี้ยงของสมาคมโรตารี่ในโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะของเมืองพัทยาเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาจนคลิปเหตุการณ์ถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลและได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว ขณะที่หลังจากเกิดเรื่องค่ะทางฝั่งของคุณต้นอ้อนะคะก็ถึงกับร่ำไห้ค่ะพร้อมกับหอบหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดทันทีฐานหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นซึ่งหน้าค่ะพร้อมกับยืนยันนะคะจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและจากนั้นค่ะเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงและขอโทษผู้ใหญ่นะคะผ่านทาง Facebook ขณะที่ Facebook ของคุณปุ๊กกี้ชญาภาประกอบผลค่ะหรือว่านายแม่ปุ๊กกี้นะคะอดีตเพื่อนรักของคุณต้นอ้อค่ะที่ได้เดินทางไปร่วมงานในคืนนั้นด้วยพร้อมกับคุณหยกค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและได้ชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวค่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรซึ่งคร่าวๆนะคะก็คือทั้งคู่ค่ะมีการบาดหมางกันมานะคะตั้งแต่ปมเคสแม่พิการอย่างอบทองค่ะซึ่งเคสนี้ค่ะคุณหยกนะคะเข้าไปดูแลอยู่ก่อนแล้วค่ะจากนั้นคุณต้นอ้อก็ได้เข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะแล้วก็มีการเปิดรับบริจาคแต่เงินเหล่านั้นค่ะทางคุณอบทองนะคะกลับบอกว่าไม่เคยได้รับจึงทำให้เกิดคำถามมากมายค่ะและมีการไลฟ์สดแซะกันไปแซะกันมานะคะขณะที่เมื่อมาเจอหน้ากันที่งานดังกล่าวค่ะก็เกิดการยั่วยุขึ้นนะคะจากฝั่งของคุณต้นอ้อจึงทำให้คุณหยกค่ะหมดความอดทนด้านคุณหยกนะคะไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความอะไรผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะมีเพียงการออกมาไลฟ์สดนะคะคุยกับ เอฟ ซี และล่าสุดค่ะวันนี้เจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์อีกครั้ง พร้อมกับพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ โดยในไลฟ์ค่ะบางช่วงบางตอนนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าฟาดทางคุณต้นอ้อฉ่ำค่ะ โดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะคุณหยกนะคะได้คุยกับ เอฟ ซี ค่ะ และมีการพูดว่าให้ไปเอาวิดีโอของโรงแรมมาเลย เพื่อดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ขณะที่ทางคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ค่ะที่ส่งเข้าไปคุยนะคะ บอกว่าฝั่งนั้นแสดงเก่งมากเจ้าหญิงน้ำตาสามวิ ซึ่งทางคุณหยกนะคะ ก็ได้เอามาขยี้ค่ะว่าโอ้โหร้องไห้แค่สามวิ แล้วก็หัวเราะหรอคะ ความจริงใจมีไหมคะ กลัวมัสคาร่าเลอะหน้ากลัวไม่สวยทีตัวเองกลัวไม่สวยกูก็กลัวไม่สวยเหมือนกันค่ะ แต่ในเมื่อภาพมันออกไปในสื่อขนาดนั้นก็ช่างมันเถอะคนเราเนี่ยสวยด้วยจิตใจก็พอจากนั้นนะคะ ก็บอกว่าในงานเลี้ยงค่ะทุกคนทำตามหน้าที่ใครดีใครไม่ดีเขาทราบค่ะ แต่ต้องทำตัวเป็นกลางนะคะ แล้วก็ได้เล่าถึงช่วงที่เข้าไปในงานสมาคมโรตารี่ค่ะ บอกว่าตนนะคะให้เกียรติผู้ใหญ่ตลอดเลย เดินตามหลังผู้ใหญ่นะคะ พูดเรื่องจริงไม่ได้ตอ
โอของโรงแรมมาได้เลยค่ะ จริงๆพี่พูดจริงๆแสดง แสดงเก่งมากค่ะเจ้าหญิงน้ำตาสามวิค่ะ อู้หูเหรอคะ อู้หู ร้องไห้แค่สามวิแล้วก็หัวเราะเหรอคะ ความจริงใจมีไหมคะกลัวมัดคาร่าเลอะหน้าอีกกลัวไม่สวยที่ตัวเองกลัวไม่สวยกูก็กลัวไม่สวยเหมือนกันเจ้าค่ะแต่ในเมื่อออกไปในสื่อขนาดนั้นช่างมันเถอะ คนเราสวยด้วยจิตใจพอทำยังไงได้ล่ะคะหน้าตาเหมือนบรรพบรรพบุรุษค่ะแต่หน้าตาแบบนี้จริงใจนะคะ เป็นคนรักจริงคิดบวกค่ะทุกคนน่ะแหละเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเขาก็รู้ใครดีใครไม่ดีเขาก็ทราบแต่ทุกอย่างแหละค่ะเขาก็ออกมาเป็นกลางน้องน้องๆเขาดี นะคะน้องๆเขาดี จริงไปอ่ะพี่ลงไปเลยพี่เกตเดินไปพี่เดินข้างหลังเพราะว่าพี่ให้ผู้ใหญ่เดินก่อนเพราะเราพี่กับเออกับเออน้องปุ๊กกี้เนี่ยเดินข้างหลังเพราะเราให้เกียรติผู้ใหญ่เดินไปก่อนเพราะผู้ใหญ่เขาคุยกัน นะคะผู้ใหญ่เขาคุยกันเขาก็คุยกันเรื่องงานว่าเขาจะทำยังไงอะไรยังไงเขาก็เดินลงไปในช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆพี่พูดเรื่องจริงไม่ได้ตอแหลนะคะ
จากนั้นค่ะก็ได้บอกอีกนะคะว่าวันนั้นค่ะที่ได้ไปงานมีคนเชิญตนไปนะคะ มีผู้ใหญ่เชิญค่ะ ท่านให้เกียรติทุกคนนะคะ หยุดเถอะค่ะอย่ามาปั้นหน้าปั้นตาบอกเลยค่ะว่าวันนั้นไม่ได้พูดหรือว่ากล่าวอะไรส่วนเรื่องเงิน สองแสน ตนอ่านที่มีคนคอมเมนต์มาตนมีหลักฐานตั้งแต่ที่เข้าไปช่วยเคสอบทอง ตอนที่เขาลงเคสตนเนี่ยก็ไม่เคยยุ่งเรื่องเงินบริจาคเลย แต่การที่คุณเอารูปเคสมาเปิดรับบริจาคขออนุญาตเขาหรือยังแล้วให้เขาโอนเงินไปในบัญชีชื่อคุณ แต่อบทองไม่ได้เงินสักบาทพร้อมกับได้แซะนะคะ เรื่องวุฒิปลอมด้วยค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องระดับประเทศนะคะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยเป็นแค่เรื่องทะเลาะกันกระจอกกระจอกนะคะ ให้เจ้าตัวเนี่ยไปหาหลักฐานมาแย้งเรื่องนั้นให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าประชาชนทุกคนรอดูอยู่ค่ะ
แต่ค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ทำได้คนเรามันทำยังไงอะไรมันก็ได้อย่างนั้นแหละค่ะพี่หยกพี่หยก พี่หยกผ่านอะไรมาเยอะชาวเน็ตสอนอะไรพี่หยกรู้เยอะไม่เป็นไรในเมื่อตรงนี้พี่ก็มาเป็นกระบอกเสียงในการที่พี่มาบอกว่า มันไม่จริงนะคะมีคนเชิญเราก็ไปตามที่ผู้ใหญ่เชิญนะคะแล้วก็ลงไปกับท่านนะคะและท่านก็ให้เกียรติมากนะคะท่านให้เกียรติทุกคนเลยท่านเป็นคนน่ารักไม่ใช่ให้เกียรติกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งนะคะท่านให้เกียรติทุกคนเลยท่านท่านมาแล้วท่านก็พูดเรื่องธุรกิจแล้วท่านก็ยังบอกเลยว่าเออกับข้าวอร่อยนะนู่นนี่นั่นคือท่านน่ารักมากหยุดเถอะค่ะนะคะหยุดเถอะค่ะอย่ามาปั้นตาปั้นตาบอกเลยค่ะเพราะวันนั้นน่ะพี่อ่ะไม่ได้พูดหรือกล่าวหาหรืออะไรนะคะกับเงินสองแสนพี่อ่านคอมเมนต์ในคนที่เขียนมาฉันก็มีหลักฐานในการที่ย้อนไปตั้งแต่ช่วยอบทองตั้งแต่ตอนที่คุณลงเคสฉันก็ยังมาพูดอยู่เจ้าค่ะนะคะขอบพระคุณมาพูดอยู่ว่าเท่าไหร่และฉันไม่เคยยุ่งเลยว่าจะเท่าไหร่ส่วนใหญ่น้องๆชาวเน็ตจะมาบอกว่าหนูเท่านี้ห้าสิบบาทอีกคนหนึ่งสิบบาทอีกคนสามสิบอีกหนูอีกคนหนึ่งห้าร้อยอีกคนหนึ่งสามร้อย ฉันก็ไม่ยุ่งดิฉันก็ไม่เคยยุ่งเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบัญชีของดิฉัน นะคะดิฉันไม่ยุ่งแต่ดิฉันเห็นหลักฐานที่เขาส่งมานะคะคุณเอารูปฉลามเอาแม่เขาอะคุณขอเขาหรือยังการที่คุณจะเปิดตรงนั้นอะคุณต้องไปขอคุณอบทองเขาก่อนคุณอบทองคะดิฉันจะมาแปะตรงนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ฉันดูแต่ละรายการอะเขาส่งตรงถึงเคสที่ตกทุกข์ได้ยากแทบจะทุกคนทุกเคสฉันไม่เคยเจอแบบนี้ฉันก็เลยบอกว่าอยากจะไปดูหน่อยเท่านั้นเองไอ้ซื้อวุฒิไอ้ปลอมลายเซ็นไอ้ตรงนี้มาแย้งเขาก่อนค่ะตรงนั้นน่ะระดับประเทศเจ้าค่ะระดับใหญ่ด้วยประชาชนทุกคนรออยู่ค่ะรอดูอยู่เจ้าค่ะเขาไม่มาดูหรอกค่ะไอ้ระดับทะเลาะกันกระจอกกระจอกของดิฉันแหละเจ้าค่ะคุณเอาไปคุณไปขออนุญาตเด็กหรือยังนะคุณเอามาปุ๊บนะโอนเข้าในบัญชีคุณชื่อคุณหลาและลงไปในเคสคุณก็ยังมีปักหมุดอีกชื่อคุณหลา อบทองมันไม่ได้เงินสักบาท หลานกูเนี่ยหลานชาวเน็ตกูจะบอกเลยว่าฉลามมึงมึงจงแหกตาและเปิดสมองให้กว้างรอยหยักในสมองมึงเปิดให้กว้างไอ้ฉลามมันเป็นลูกของเด็กชาวเน็ตเจ้าค่ะ มันเป็นลูกของไอ้ตัวตึงที่มึงไปแห่เอาเขาขึ้นมาขึ้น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 ดูเอ่ออะไรนะ สิบห้าเค อะแสงอบค่ะ และอบจะมีได้นะอย่าหลงตัวเอง
ต่อมาทางคุณหยกค่ะก็ได้มีการพูดในไลฟ์นะคะว่าถ้าบวกมากระทบกับตนที่เป็นลบนะคะตนก็เลยมองว่าเขาไม่ดีจบตนก็ได้เดินออกมาแต่ถ้าก่อนที่ตนเดินออกมาลบตัวนั้นมันจิกหัวตนแล้วตนเจ็บตนก็ไม่ยอมพร้อมกับแซะอีกนะคะว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังทำงานใต้น้ำค่ะแล้วก็หลอกขอตังค์ เอฟ ซี ถ้าจะทำเคสช่วยเหลือคนก็ต้องมีกิจการงานของตัวเอง
บวกนั้นมากระทบกับฉันเป็นลบฉันก็มองเลยว่าเขาไม่ดีจบฉันก็เดินออกมา แต่ถ้าก่อนที่ฉันเดินออกมาไอ้ลบตัวนั้นเนี่ยมันจิกหัวกูเนี่ยแล้วกูเจ็บกูก็ไม่ยอมนะคะมันเป็นสิ่งที่เวลานั้นคุณกลับจากคุณกลับนะคุณกลับไปอยู่ในหลุมคุณการที่คุณจะมาเปิดห้องนะคะประชุมแล้วก็เก็บเรี่ยรายตอนนี้คุณกำลังทำใต้น้ำแล้วหลอก เอฟ ซี ขอตังค์ขอตังค์ เขาตั้งหนึ่งทำเคสทุกอย่างต้องมีกิจการงานของตัวเองไม่พอยกไปให้เขา
จากนั้นก็ได้พูดเรื่องของการปล่อยคลิปค่ะที่เกิดขึ้นในงานตามที่เป็นข่าวนะคะซึ่งคุณหยกบอกว่าตนปล่อยคลิปแค่สิ่งที่ตนถ่ายค่ะแล้วก็ผู้มีเกียรติแต่ละท่านนะคะตนเนี่ยให้เกียรติมากเลยแต่อีกฝั่งเนี่ยปล่อยมาได้ยังไงเพราะว่าพี่ต้อยเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปพูดแล้วเตือนแล้วว่าอย่าทำเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนตัวจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำท่าทางล้อเลียนยกมือไหว้ร้องไห้บอกว่าเขาทำแบบนี้และแล้วค่ะก็ปล่อยคลิปออกมามารยาทมีไหมจากนั้นก็ได้บอกว่าวันที่เกิดเรื่องค่ะสิ่งที่ตนทำนะคะคือบันดาลโทสะก็คือพูดกล่าวหาตนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนี่ให้บุญนะไม่ไปแจ้งความกลับไม่ยุ่งเลย
วันนั้นพี่อยู่บนล็อบบี้ นะคะอยู่ร้องไห้บอกตรงๆร้องเวลาเจอคนร้องไห้พี่ทำไม่ถูกร้อง ร้องอะไรวะทำยังไงดีวะ น้องปุกกี้ก็ไปปลอบอยู่ข้างบนกันหมดแล้วนะคะไม่รู้เรื่องอะไรคือน้องบอกพี่หยกหนูได้ยินเสียงข้างล่างอะไรอะพี่พี่เลยวิ่งลงไปข้างล่างเขาไม่พอใจปล่อยคลิปใช่ไหมคะ ไม่พอใจอยู่แล้วเจ้าค่ะเพราะอะไร พี่หยกนี่เดี๋ยวก่อนนะนายแม่พี่หยกปล่อยแค่สิ่งที่พี่ถ่าย กับเอ่อ ท่านผู้ทรงเกียรติแต่ละท่านและพี่หยกให้เกียรติมากในวิดีโอพี่ไม่เคยถ่ายนะคะและพี่ให้เกียรติปล่อยมาได้ยังไงเพราะพี่ต้อยเป็นคนเข้าไปพูดแล้วเจ้าค่ะอย่าทำเตือนแล้วอย่าทำ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัว นะอย่าทำเขาทำยังไงรู้ไหมเจ้าคะ หนูค่ะนะคะ และแล้วก็ทำนะคะ และแล้วก็ปล่อยคลิปออกมาเรื่องอะไร หนึ่งมารยาทตรงนั้นมีไหมในการที่คุยเป็นระหว่างนั้นนะและพี่บันดาลโทสะตรงที่ว่าคุณพูดกล่าวหาฉันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่ให้บุญนะไม่ไปแจ้งความกลับนะคะไปนั่งแดกเอ้ยไปนั่งกินข้าวต้มเจ้าค่ะไม่ยุ่งเลย
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะคุณหยกก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าคนเราเนี่ยต้องเดินตามผู้ใหญ่ให้เกียรติผู้ใหญ่หนึ่งเลยก็คือเนรคุณเนี่ยอย่ามีสองเลยก็คืออย่าเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยโด่งดังคนเดียวแล้วก็เหยียบย่ำคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น เอฟ ซี ที่เขาไม่รู้อะไรเนี่ยเขาใช้หัวใจในการรักเราเราก็อย่าไปทำร้ายความรู้สึกของเขาอย่าทำคนเราทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ
บอกแล้วคนเรานะลุงนะเดินตามผู้ใหญ่ให้เกียรติผู้ใหญ่เมื่อเช้าพี่โยออกมาทำงานสายมากหนึ่งเราต้องให้เกียรติผู้ใหญ่เคารพผู้ใหญ่นะคะขอบพระคุณค่ะผู้ใหญ่พูดอะไรหนึ่งเนรคุณอย่ามีสองอย่าเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองทำให้ตัวเองโด่งดังคนเดียวและเหยียบย่ำคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะคะอย่าใช้ เอฟ ซี ที่ไม่รู้อะไร เขาใช้หัวใจในการที่เขารักเรานะคะในการที่เขาสงสารเราสวัสดีค่ะเราอย่าไปทำร้ายความรู้สึกของเขาอย่าไปยืมตังค์อย่าไปขอตังค์อย่าไปพูดสะอกสะออยกับเขาอย่าทำคนเราอะทำอะไรมันรู้กับตัวเราเองดีอยู่นะคะ หลักถงหลักฐานอะไรก็กล้างออกมาออกทีวีก็ได้มันจะดังตรงไหนก็เอาเมื่อเช้านี้มาก็มีคนมาถามเอาไหมพี่บอกเอาสิแต่แต่ทางนั้นต้องมาด้วยนะมาด้วยพี่ไปด้วยพี่ก็ไม่ถือสาหรอกช่างมันเถอะคนเราก็รู้อยู่เนาะแม่มดผีปอบพี่เข้าใจแต่มึงจะถ่ายให้กูสวยหน่อยไม่ได้หรือว่ากูอ้าปากน่ะเด็กทุกคนก็แหมภาพพจน์กูก็เสียหมด อุตส่าห์ใช้แอปใน TikTok ซะสวยเลยเห็นหน้าจริงกูหมดเลยตาสว่างเลยใช่ไหมคะน่าสงสารพี่ก็ไม่เคยไปมาก่อนนะพอไปปุ๊บเรารู้สึกเลยว่าเออมันเป็นอะไรที่เราจะต้องให้เคารพผู้ใหญ่แล้วไปก่อนเวลาจริงๆพี่บีขับรถเคี่ยนมากเลยค่ะ ออกบีเอ่อใช้เอ่อ Easy Pass วิ่งตุ๊ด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 อย่างเดียวเลยค่ะใช้เวลาแค่สองชั่วโมงให้ทันพี่บอกพี่จะต้องให้ทันหกโมง เพราะว่าเราต้องให้เกียรติคนเชิญคือพี่เกตเราเราให้เกียรติท่านและสำคัญคุณพ่อท่านมาด้วย
ต่อมาคุณหยกยังพูดอีกนะคะว่าอีกฝ่ายค่ะกล่าวหาไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนะคะคนเขาเนี่ยรู้กันหมดแล้วจะบอกว่าคนข้างในเนี่ยเขาก็รู้เขารู้กันหมดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นยังไงแต่คุณเนี่ยไม่ยอมหยุดคุณเอาชนะแบบผิดๆคนเราเนี่ยจะชนะคนได้นะก็ต้องงัดกันด้วยหลักฐานตัวคุณเองเนี่ยคุณมีหลักฐานอะไรคุณทำมูลนิธิทำอะไรคุณมีอะไรตรงไหนที่มายืนยันได้ว่าคุณตั้งใจในการทำจริงๆประชาชนทั้งหมดที่เขาดูเนี่ยเขามองแล้วว่านิสัยหน้าบ้านกับหลังบ้านของคุณเนี่ยมันต่างกันเลยคนคนนี้น่ะหรอจะช่วยคนได้ไม่หรอกค่ะทำอะไรแอบแฝงเอาไว้หรือเปล่าคุณเป็นคนของประชาชนนะมาทำตัวเป็นจิตอาสาเป็นมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนคุณก็ต้องเปิดดูว่าสิ่งที่เขาโอนเงินเข้าไปในบัญชีคุณเนี่ยมันยอดเท่าไหร่คุณก็เอามาแย้งสิคะไม่ใช่มาบอกว่า สองแสนไหนหลักฐานกูไม่รู้หรอกเพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของบัญชี
กล่าวหาไปเรื่อยพูดไปเรื่อยคนเขารู้กันหมดค่ะ พี่จะบอกเลยว่าคนข้างในเนี่ยเขาก็รู้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เขารู้กันหมดว่าผู้หญิงคนนี้ยังไงแต่คุณไม่ยอมหยุดคุณเอาชนะแบบผิดๆโดยที่คุณไม่สามารถคนเราจะชนะคนได้นะงัดด้วยหลักฐาน จำไว้เลยค่ะว่างัดด้วยหลักฐานตัวตัวคุณเองคุณมีหลักฐานอะไร นะคุณทำมูลนิธิคุณทำอะไรคุณคุณทำมูลนิธิเนี่ยคุณคุณมีอะไรตรงไหนที่มายืนยันได้ว่าคุณตั้งใจในการทำจริงๆนะคะประชาชนทั้งหมดที่เขาดูคุณนะคะนะคะเขามองแล้วว่านิสัยของคุณหลังบ้านกับหน้าบ้านนี่ต่างกันเลยคนคนนี้นะหรอจะช่วยคนได้คนคนนี้หรอที่บอกว่าเป็นโจรแล้วถ้าเห็นคนลำบากอยู่จะไปช่วยไม่หรอกค่ะเขาเป็นโจรเขาก็วิ่งป่าลาบไปแล้วค่ะเพราะเขาหนีตำรวจเขาจะ เขาจะมานั่งขโมยตรงนี้อยู่เลยแต่คนนี้คุณยายเดินหกล้มอยู่คุณขโมยของมาแล้วตำรวจก็จะมามึงคิดว่าเขาจะยอมโดนจับให้คุณยายไหมอะคะเขาจะวิ่งไปช่วยคุณยายไหมอะคะที่คุณยายล้มอยู่อะค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ คุณทำอะไรแอบแฝงเอาไว้หรือเปล่าเจ้าคะ คุณเป็นคนของประชาชนนะ นะคุณมาทำตัวเป็นจิตอาสาเป็นมูลนิธิช่วยเหลือประชาชนคุณก็ต้องเปิดดูแหละค่ะว่าไอ้สิ่งที่เขาโอนเงินเข้าไปในบัญชีคุณเนี่ย มันยอดเท่าไหร่จริงคุณก็เอามาแย้งสิคะ ไม่ใช่คุณมาบอกกับฉันว่าสองแสนไหนหลักฐานอะไรกูไม่รู้หรอกเพราะกูไม่ได้เจ้าของบัญชี พี่หยกอ่านในคอมเมนต์เอา ไม่รู้หรอกคุณก็มาเปิดสิคะคุณก็ไปเอา statement คุณออกมาแล้วคุณก็มาเปิดว่าคนนี้เข้ายังไงคนนี้เข้าทำไม
ไม่จบเท่านั้นนะคะยังมีช่วงที่คุณหยกค่ะได้พูดถึงสามีของคุณต้นอ้อนะคะที่เป็นคนชนค่ะตามเหตุการณ์ในคลิปเลยนะคะบอกว่าเวลาอยู่ต่อหน้าประชาชนเนี่ยจะเงียบด่านี่โอ้โหสุดยอดค่ะคิดว่าน่าจะไม่ใช่ผู้ชายไม่รู้ว่าเกย์หรือเปล่าแต่ว่าตนเนี่ยมีเพื่อนเป็นเกย์เยอะนะเรียบร้อยยิ่งกว่าผ้าพับไว้นิสัยดีด้วยก่อนที่คุณหยกนะคะจะได้พูดเปรียบเทียบค่ะกับอีกมูลนิธิหนึ่งนะคะว่าทำงานช่วยเหลือสังคมดีจนได้ใจตนค่ะแล้วฉะทางฝั่งของคุณต้นอ้อนะคะว่าถ้าคุณดีจริงเนี่ยทำไมตนถึงไม่เคยทำอะไรให้นะคะแต่ตนเนี่ยจะทำให้แค่มูลนิธิที่มีจิตใจเมตตาจริงๆไม่ใช่ทำเอาหน้าลงไปช่วยเคสแล้วก็ถ่ายรูปดูเป็นหน่วยงานแข็งแกร่งคนเราทำอะไรรู้อยู่ในใจตัวเองแต่ถ้าจะหน้าด้านโกหกสังคมโกหกสื่อทำเลยไม่ห้ามสุดท้ายได้บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะจะเอาตนไปแขวนเนี่ยไม่เป็นไรรับได้เพราะว่าสิ่งที่ตนทำนะคะก็คือการสร้างสังคมให้ดีขึ้นทำดีกูไม่ต้องตะโกนบอกหรอก
เดี๋ยวสามีเขาลูกสามีเขาแล้วก็ เอฟ ซี ขายกระบองเพชรอยู่ทกาศค่ะ เวลาต่อหน้าประชาชนเขาจะเงียบค่ะแต่บอกเลยว่าด่านี่โอ้โหที่สุดเลยค่ะ คิดว่าน่าจะไม่ใช่ผู้ชายค่ะไม่รู้ว่าเป็นเกย์หรือเปล่า แต่พี่หยกมีเพื่อนเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเยอะนะคะขอบอกยิ่งกับผ้าพับไว้ค่ะนิสัยดีด้วย ชนชนพี่หยกเลยออกคนนั้นเหรอคะสามีเขาเจ้าค่ะ น่าสงสารเนอะ พี่เห็นมูลนิธิอื่นน่ะไม่เอ่ยชื่อนะ เขาให้เกียรติเมียเขามากเลยเมียเขาก็ให้เกียรติสามีนั่งแล้วก็ทำงานดูแลช่วยเหลือคนคอยอุ้มคนว่าคนนี้มีไหมวันนั้นซาบซึ้งมากสมแล้วที่เขาเป็นนางสาวไทยเอ้ยสมแล้วที่เขาได้รับรางวัลนะคะมิสนะ มิสแกนอะไรของอะไรนะเอ่ออยุธยาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เด็กไม่ใส่เสื้อลงเคสอะไปเอาเสื้อของลูกสาวมาใส่ได้ไหมแต่มันเด็กมันเป็นผู้ชาย ได้ใจพี่เลย นี่แหละองค์หญิงที่พี่ชอบพี่ชอบเด็กผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะ อ่าไม่กระโตกกระตากขอโทษถ้าคุณดีจริงอ่ะทำไมกูไม่เคยไปส่งรถฟงรถไฟนู่นนี่นั่นเลยคะ ฉันจะให้มูลนิธิที่เขามีจิตใจเมตตาจริงๆต่อให้ฉันให้เป็นเงินที่ไม่ได้เยอะหรอกเป็นเหรียญที่มันไม่ได้เยอะแต่ฉันให้ด้วยใจในการที่ฉันแลกออกมา คุณต้องให้เกียรติ เอฟ ซี คุณก่อนนะฉันให้เกียรติ เอฟ ซี ฉันนะคะขนาด เอฟ ซี หรือชาวเน็ตด่าฉันฉันไม่เคยโกรธฉันเอามาปุ๊บเพราะอย่างน้อยกูก็ได้ประโยชน์ในการที่มันไม่ไปกล่าวว่าหรือด่าอบทอง วันหนึ่งเขาก็รู้ว่าอบทองมันทำดีได้เขาก็จะเข้าไปรัก นั่นคือสิ่งที่พี่ช่วยเคสได้สมบูรณ์แล้วนี่คือการที่เราทำบุญกับคนจริงๆไม่ใช่ว่าทำเอาหน้า ลงไปกูทำให้คนก็เห็นมีรูปจับตรงนี้โอ้โหดูแบบว่าหน่วยงานนี่แบบว่าแข็งแกร่งเออ เป็นนายทหารใหญ่แล้วก็เออมาทำเป็นจิตอาสาเป็นสอหอในการที่มานั่งเป็นบริการ ขอโทษค่ะ อยู่ที่ใจ คนเราทำอะไรอยู่ในใจตัวเองตัวเองรู้แต่ถ้าตัวเองจะหน้าด้านในการที่ตัวเองจะโกหกต่อสังคมโตโกหกต่อสื่อตัวเองทำเลย ทำเลยเจ้าค่ะที่ฉันไม่ได้ห้ามค่ะเพราะมันเป็นตัวของคุณเองไม่ได้ตัวของฉันคุณจะเอาตรงไหนฉันไปแขวนตอนอ้าปากไม่สวยหรืออะไร กูก็รู้ตัวกูเองค่ะกูรับได้เพราะกูเป็นตัวของตัวกูเองกูไม่จำเป็นต้องมุมไหนมุมไหนหรือมาทำตรงไหนให้มันดูดี เพราะการกระทำของพี่ออกมาโดยการที่สร้างสังคมให้ดีขึ้นทำดีกูไม่ต้องตะโกนบอก มีคนนึงเขียนว่าบอกตัวเองว่าดีก็กูดีไงคะ
ทั้งนี้ค่ะหลังจบไลฟ์นะคะก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะยังไม่จบลงง่ายๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าชาวเน็ตค่ะยังคงเสียงแตกเป็นสองฝั่งนะคะแถมคุณหยกนะคะยังถูกชาวเน็ตแซะอีกด้วยนะคะว่าเรื่องที่เธอค่ะบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนดีแต่ว่ายังออกมาแพร่ไลฟ์ด่าฝ่ายตรงข้ามไม่หยุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าเขารู้กันหมดจริงค่ะรู้กันทั้งประเทศเลยว่าคุณเนี่ยไปทะเลาะกับเขาที่งานแถมเจ้าของงานเนี่ยก็ไม่ได้เชิญด้วยอย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองมาวัดคนอื่นค่ะคนดีถ้าเป็นคนดีแล้วสันดานกร่างแบบนี้เนี่ยกูยอมเป็นคนเลวดีกว่าค่ะเขาให้เอาหลักฐานไปแจ้งความไม่ใช่เอามาแพร่มคนขี้อิจฉาสรรหาคำพูดดูถูกคนก็เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์นะคะแรงมากๆเลยละค่ะแล้วท่านผู้ชมล่ะค่ะที่ดูคลิปนี้อยู่คิดเห็นยังไงกันบ้างยังไงก็อย่าลืมมาร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ